ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีปัญหาขาดแคลนแพทย์ในโรงพยาบาลชุมชนอย่างกว้างขวางทั้งใน ห้าสิบเก้า จังหวัดมีแพทย์ไม่พอใน หกร้อยหกสิบเอ็ด คน ซึ่ง สิบสอง จังหวัดอยู่ในภาวะวิกฤตระดับสีแดงมี ห้าสิบสอง รพศ.รพท.ขาดแพทย์เฉพาะทางที่ต้องการขับเคลื่อนขวัญกำลังใจบุคลากรโดยเฉพาะในโรงพยาบาลชุมชนพื้นที่ขาดแคลนแพทย์มี สองร้อยแปด แห่งใน ห้าสิบเก้า จังหวัดจำนวนแพทย์ที่ขาดแคลนรวมทั้งสิ้น หกร้อยหกสิบเอ็ด คนแยกเป็น สาม ระดับหลักพื้นที่สีแดง วิกฤตขาดแพทย์มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนที่ขาดแพทย์รวม หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน พื้นที่สีส้มขาดแพทย์ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดแพทย์รวม สองร้อยสี่สิบสี่ คน พื้นที่สีเขียวขาดแพทยะ น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดแพทย์รวม สองร้อยสี่สิบเก้า คน รวมถึง ห้าสิบสอง รพศ.รพท.ขาดแพทย์เฉพาะทาง หก สาขาที่ขาดแคลนแพทย์เฉพาะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน กระทรวงสาธารณสุขเตรียมแนวทางแก้ไขปัญหา สี่ ด้านการเพิ่มบุคลากร เพิ่มค่าตอบแทนใช้งบราว เก้าสิบแปด ล้านบาท เพิ่มสิทธิประโยชน์และปรับแก้กฎหมายมุ่งเน้นที่การเพิ่มกำลังคน เพิ่มค่าตอบแทน สิทธิประโยชน์และการปรับแก้กฎหมายคาดว่าจะมีการจัดสรรงบประมาณรวม เก้าสิบแปด ล้านบาท เพื่อเพิ่มค่าตอบแทนให้แก่แพทย์ในพื้นที่ขาดแคลนในพื้นที่เหลืองๆแดงๆ โดยเฉพาะการนำร่องพื้นที่แนวชายแดน ซึ่งกำลังพิจารณาการปรับปรุงค่าตอบแอร์ ทนทั้งที่เป็นตัวเงินและไม่ใช่ตัวเงินรวมถึงการปรับปรุงคุณภาพของที่พักสำหรับแพทย์เพื่อให้บุคลากรมีแรงจูงใจในการปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ต้องการ